ยันดาสุสมณเณรทั้งหลายยันดาท่านพุทธรบริษัทเวลานี้เป็นเวลาอยู่ที่เอเมิกาครึ่งเศษก็มาคุยกันเรื่องวิธีปฏิบัติเพื่กรรมาฐานแพรการพูดตอนนี้ไม่มีเจตนาจะให้ทุกท่านที่มีความง่วงแล้วต้องทนเ่วงต่อไป เพราะว่าเจดนามี้ว่าถ้าขณะใดาที่กําลังนอนอยู่ฟังเสียงธรรมคําำคำสั่งเสอนอันเป็นคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระบรมครู <c oughs> ฟ,ฟังไปฟังไปจิตจ,จับใจจิตใจจับจมอยู่เสียงธรรมแล้วก็เคลิ้มหลับไปเขาถือว่าจะทรงชาในธรรมนั้นแต่เวลาตื่นถือว่าเป็นผลกําไร ธรรมะที่จะพูดในระยะนี้ก็จะขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาทิ่สุสมานนยทั้งหลายว่าการพุทธระเุทธเจ้าทรงสอนว่าในอุทุมบริการสูตรส่วนใดที่องค์สำเร็จไปจอมใจสรัสว,ว่าเป็นอุปกิเลสส่วนนั้นขอทุกท่านโปรดรับทราบพยายามละให้บุิขาด การเป็นในฐานะที่เรายังปุกเป็นปุถุชนคนธรรมดาจะละทันทีทันใดนั้นไม่ได้ก็ค่อยละไปส่วนใดที่ละได้ง่ายพยายามละก่อนแลวพยายามละให้หมดไปเพราะว่าเราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระจอมไตรจะได้ทําใจให้บริสุทธิ์ส่วนใดที่สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้ากล่าวว่าส่วนนี้เป็นสกิตความดีที่พระองค์ทรงสอน ต้องรักษาสังเกตไว้ให้มัน่นคงส่วนใดที่เป็นกระพี้ก็ดีขอโทษเสวนใดที่เป็นเปลือกก็ดีเป็นกระพี้ก็ดีเป็นกังก็ดีต้องรักษาให้ทรงตัวสําหรับส่วนนี่เป็นสัเกดมีมากหลายสิบข้อด้วยกันผมก็ไม่สามารถจะนำมากล่าวที่นี้ได้เพราะเวลาจำกัด <c oughs> ขอท่านนั้งไหลยจงไปดูในอุทุมปริการสูตร เวทเพื่อธิบายในตมุมนากาโสท่านมีครบถ้นอยู่แล้วด้านเปลือกมีความสําคัญมากแต่ว่าถ้าสะเก็ดไม่ทรงตัวรักษาสะเก็ดไม่ได้เปลือกแล้วก็รักษาไม่ได้เช่นเดียวกันต้องรักษาสะเก็ดให้ได้สําหรับเปลือกนั้นสมเด็จพระพระเกวันทรงตรัสทั้งยามสี่ัละสังวรสี่เขามาสวรระวังและสมรวม แต่นั่นท่านทรงตัดกัมิโคทปรีภาชกที่เป็นหัวหน้าคณะสอนลูกศิษย์เป็น,นเจ้าสำนักสำหรับเราเราพุทธบริษัทยก็ต้องใช้ศีลครวาสอย่างน้อยที่สุดมีศีลห้าบวกกรรมบทสิบคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดีการสี่ไม่ดื่มสุรามีไรห้าไม่พูดปดหก ไม่พูดคำหยบาบใช้วาจาไพเราะแล้วก็เจ็ดใช้วาจาที่เป็นประโยชน์คือไม่ทำให้เขาแตกราวกันไม่มินทาชาวบ,บ้านไม่เสียสีชาวบ,บ้านไม่เสียสีคนอืน่นแล้วก็แปดใช้อ่อาจจะเป็นเก้านะใช้วาจาจเฉพาะเป็นวาจาที่เป็นประโยชน์แล้วก็ด้านจิตใจเราจะไม่เพ่งเล็งโลก นั่นก็หมายความเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่น่าอยู่เทวโลกและพเมโลกเป็นสุขชั่วคราวก็ไม่น่าอยู่เหมือนกันจิตใจเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานและก็ลมใจเรานั้นไม่ชุประุ้สลายบุคคลอื่นไม่หาทางแกงแกล้งไม่หาทางทาร้ายเขาทําใจให้แช่มชื่นมีความเมตตาบาลีเข้ามาแทน แล้วก็ทาความเห็นให้ถูกตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนการทําความเห็นให้ถูกก็หมายความวันหนึ่งเราจะละสะเก็ดออกจากใจสะเก็ดขึ้นความเร็วรักษาสะเก็ดขึ้นความดีเข้าไว้โดยการอีทสองจะทรงเปลือกขึ้นความดีให้ทรงตัวอยู่สําหรับด้ากับพี่ได้แก่ปุปพพพนิวาสนานุติยานจําเป็นต้องใช้เป็นปกติ แล้วแก่งก็ได้แตุจุตูๆๆปูปปาตุยานโดยที่ภูยานเข้มคนใช้ให้เป็นปกติจะมีประโยชน์ในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลมากอารมณ์อย่างนี้ทุกคนต้องท่งให้ได้ถ้าทรงมันได้สมัยความเราไม่เข้าถึงความดีาะว่้ความดีส่วนนี้จะเป็นความดีทั้งแต่งก็จริงแหละแต่ถือว่ายังเป็นความดีขั่นขั้นโลก,กีวิสัย ยังไม่ใช่โลกุตระถ้าพลาดแล้วก็สามารถจะลงนรกได้เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายจงพากันปฏิบัติตนเพื่อหนีนรกการปฏิบัติตนเพื่อหน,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 อน,นีนรกก็คือทําตนให้เป็นพระอริยเจ้าแต่ว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็น้นไม่สําคัญอย่าเมาในความเป็นพระอริยเจ้าถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้าแล้วความดีจะเข้ามาถึงเรา เป็นโดยเพียงว่าพระอริยเจ้าท่านทำอย่างไงเราจะทําอย่างนั้นอันดับแรกให้เห็นความทุกข์ความเกิดเสียก่อนการเกิดมานี่ไม่มีอะไรเป็นสุขสมบัติที่เราจะรับในกาเวลาเกิดแล้วก็คือหนึ่งความทุกข์ประการกนี่กะหนึ่งความแก่ความแก่คืบคลานเข้ามาหาเราทุกวันทุกเวลาทุกวินาที แต่เข้ามาหาเราไม่มีอะไรดีมันมีแต่ความทุกข์แล้วกบริการที่สองความป่วยไข้ามาสบายนับแต่วันแรกของความเกิดวันเกิดเราก็เราก็พบกับความป่วยไข้ามาสบายตลอดเวลาคำว่าโรคแปลว่าการเสียดแทงอาการใดที่เสียแทงเราอาการนั้นเป็นโรคที่เป็นก็เป็นความทุกข์ แล้วก็ความป่วยไข้มาสมบายเกิดขึ้นมันทุกข์มากไม่ทุกแต่เราคนเดียวทุกไปถึงคนที่สืบเนื่องกับเราที่มีความสัมพันธ์กับเราที่อยู่ร่วมกับเราแล้วก็ทําให้ทรัพย์สินทั้งหลายที่เรามีอยู่ต้องสลายตัวไปเพราะต้องรักษาโรคมันก็เป็นอาการของความทุกข์ การแสวงหาทรัพย์สินไม่ใช่ได้มาจากความสุขมาจากความทุกข์ต้องเหนื่อยยากการพัดพลาดจากของรักของทรัพย์ใจก็เป็นอาร,อารมร์ของความทุกข์พบกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจก็แาการของความทุกข์เมื่อความตายเข้ามาถึงเราก็แาการของความทุกข์เร <c oughs> <c oughs> ื่องความมันโลกนี้ที่เราเกิดมาเราไม่พบความสุขจริง แต่เมื่อพบความทุกอย่างนี้เราควรจะทํำยังไงก็ตั้งใจวางเฉยหน้าอารมณ์คิดว่าม่เกิดแล้วก็เกิดกันไป <c oughs> ถ้าหากว่าร่างกายตายครั้นี้เราก็จะไม่เกิดเพื่อมาหาความทุกข์อีกวิธีที่จะไม่เกิดมาหาความทุกข์ก็ต้องอาศัยบาร,รมีสิบระการให้มีความเข้มข้น,นบาร,รมีสิบระการนั่นก็คือหนึ่งทานการให โอกาสที่เราจะให้มีหรือไม่มีไม่สำคัญตั้งใจให้ไว้เสมอกำลังใจอย่างนี้จะเป็นกำลังใจตัดโลภความโลภเป็นก้าวที่หนึ่งที่เราจะเข้าถึงนิพพานค่อยๆทำไปจนกว่าจะมีกำลังใจเข้มแข็งสองศีลนบาร,รมีศีลบาร,รมีนี่ต้องประกอบด้วยเมตตา <c oughs> จะประกอบด้วยเมตตาคุณอาและสันโดษ เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขในรมเยือกเย็นสามเน่ฆมาบร,รมีเน่ฆมาบร,รมีที่เบื้องต้นต้นตองพยายามระงับมีวนห้าอย่าให้กำเริบแล้วก็ต้องพยายามทำลายสังยยิสิบให้ผ่านคนไปจากใจแล้วก็สี่ปัญญาบร,รมีคิดไว้ว่าอะไรควรละอะไรควรตัดวิธีใดละด้ว่อะไรตัดอะไรต้องพยายามทำใช้ปัญญา,ยาเป็นเครื่องพิจารณา ถ้าวิทยะบาร,รมีการยะถึงข้ากิเลสเป็นของสำคัญมากที่มันเกาะกายเกาะใจเรามาหลายแสนชาตินับชาติไม่ทวนมันก็ต้องมีอรมขวางแล้วก็ต้องห้าหั่นต่อสู้ด้วยกำลังของความเพียรทำลายให้สิ้นไปเราจะไม่พ้อถอยแล้วก็หกคันติบาร,รมีอันนี้ต้องมีความอดทนเพราะจิตของเราน,นี่มันเก,กนินคนไม่ได้กิเลส ไม่ต้องต่อต้านในเมื่อเราทาลายมันต้องอดทนอดกลั้นสู้จะลําบากแสนลาบากขนาดไหนก็พร้อมยอมแม้แจะทิตจะสลายตัตวไปแล้วก็ยอมต้องทางกําลังใจเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าในวันที่มันลุอพิเิทสัมมาสัพโพธิยานวันนั้นสมเด็จพระยุทธมารทรงตัดสินใจ ว่าเราจะนั่งตรงนี้ถ้าหากว่าไม่เดินลุกอภิเศษสมาสัมโพธิญาณเพียงใดเลือดบนนี้นจะเหือดแห้งไปก็ตามทีเราจะไม่ยอมลุกจากทีน่นี้จะตายก็ช่างต้องตัดสินใจสู้กับกิเลสอย่างนี้นามาสัจจารมีเราตั้งใจบวชก็ดีปฏิบัติก็ดีเพื่อหวังพรนิพพาน ทางใดที่ทําไปเพื่อพิพานทางนั้นจะทรงกําลังใจไว้ไม่ยอมเปลีป่ยนแปลงอธิฐานแบแรมีการทรงอารมณ์ว่าความดีนี้จะทําเพื่อการไม่เกิดนั่นหมายถึงว่าการไปผิพ่นเราจะตั้งกําลังใจไม่หวั่นวันต่ออุปสรรคใดๆที่เข้ามาขัดขวางจะทรงกําลังไว้ไม่ท้อถอย ก้าเมตตาบารมีบารมีนี้ทําจิตใจให้เยือกเย็นเป็นที่รักเขาบุคคลทั้งหลายยิ้มแย้มแจ่มใสไว้เป็นปกติหน้าของเรามีความสําคัญมากคือเราจะตัดความโกรธแต่ว่าจะส่งความรักและสร้างความรักให้ส่งขึ้นอารมณ์ที่จะมีสะเสน่ห์ด้วยกาลังเขาเมตตาก็คือลมยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติถึงแม้ว่าบางขณะเราจะไม่ชอบใจ เรอดกั้นกำลังใจว่าเราจะยิ้มได้ในขณะที่เราไม่พอใจไม่ช้ากำลังใจที่เราร้อนจะเยือกเย็นลงเป็นการทำลายโทสะไปในต,ตัวเสร็จแล้วก็สุดอุเบกขาบรมีอาการใดที่เป็นที่ไม่ชอบใจของเราเราจะไม่แสดงออกนอกหน้าถ้ายังตัดไ่ได้จะคงกำลังใจไว ขณะอุเบกขาบารมีนี่ใช้คนใข่เป็นสังขารหรปขาญยาด้วยคือว่าในขณะที่ร่างกายของเราทุดโทรมลงไปก็ดีกะพบกับทั้งกับโรคภัยไข้เจ็บก็ดีพบกับความแก่ก็ดีจะพบกับความตายก็ดีทำกำลังใจวางเฉยถือว่าเป็นหน้าที่ของมันร่างกายมันเกิดแล้วก็ต้องแก่ทั้งนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องมีความป่วยไข้ไม่สบาย มีการกระทบกระทั่นกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจจะต้องพัดพลดาดาจกของรละคองใจเจ้าเนื้อก็มีความตายเป็นที่สุดในเมื่อเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงก็เป็นหน้าที่ของมันแต่สําหรับกําลังใจเรานั่งคิดไว้เสมอว่าถ้าเองพังมาไหลชั้นไปในผ่านเมื่อน,นั้นเท่านี้กําลังใจของเราก็จะมีความสุข เป็นอนั้นว่าบารมีทั้งสิบราการนี้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทรงอารมณ์ไว้ให้เป็นปกติต่อไปก็มาปรารบเรื่องอารมณ์ของพระอริยเจ้าถ้าบารมีนี้ยังอ่อนอยู่ก็สามารถจะเป็นพระ,พระอริยเจ้าได้สองขัน้นคือว่าโสดาบันกับพระสิกขาคามี ถ้าบาร,รมีนี้มีความเข้มข้นปานกลางก็สามารถจะเป็นพระอนาคามีได้ถ้าบาร,รมีนี้เข้มข้นถึงที่สุดบารมีหมายถึงกําลังใจมีกําลังใจเต็มถึงที่สุดก็สามารถจะเป็นพาระรหันได้ตอนนี้ไปก็มาดูอารมณ์ของเโสดาบันถ้าเรามีความการปฏิบัติเบื้องต้นดีพอสมควรตั้งแต่สะเก็ด เลือกกระพี้แก่นทรงตัวได้แล้วต้องใช้กําลังปกเพรนิวาสารปิยานคือระลึกชาติให้มากที่สุดเป็นการทบทวนความทุกข์และความสุขในชาติก่อนเที่เรเกิดมาแล้วเราเห็นว่าทุกชาติที่เราเกิดมาแล้วไม่เคยพบกับความสุขเลยในจุดูปปาดยานก็ดูคนแลสัตว์ทั้งหลายว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนตายแล้วไปไหน จะพบทั้งความสุขและความทุกข์มันจะได้เป็นครูของเรา <c oughs> ใช้กำลังสำเร็จการที่องค์สำเร็จตระสมมาทั้พพทิเจ้าส่งสรรเสริญให้มากเพื่อเป็นการช่วยในการตักกิเลสจะตัดได้หรือไม่ได้ก็ช่างทําไปผิดก็สบายขอเตือนว่าจะหลงคําว่าเป็นพระอริยเจ้าแต่มีก็มันดูอารมณ์ของพระโสดาบัน อารมณ์ของวสดาบันโสดาบันจริงๆที่ท่านเป็นรโสวดาบันแล้วท่านทรงอารมณ์อย่างนี้คื้นหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายสองมีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มั่นคงแล้วก็ไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไม่ปรมาตในพระตาสนาคมแม้จะพูดเล่นๆ สมีศินห้าบริสุทธิ์สำหรับคราวาสพระเนรธรรมสาสิลขอตนให้บริสุทธิ์และสี่จิตมุ่งอย่างเดียวจุดเดียวคือพนิพานถ้าทรงอารมณ์ของมโสดาบันได้บาปอากุศลทั้งหมดที่ทำมาและวในการก่อนจะไม่สามารถทำให้เราลงอาบายภูมิได้เลย เป็นันว่าเราอย่าขาดจากบาปอกุศลอย่าขาดจากอบายภูมิบายภูมิทั้งหมดการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปนนรตเป็นสุนรกายเป็นสติฉาน,น,นจะไม่มีสำหรับเราดัานั้นขอท่านทั้งหลายที่เข้ามาปฏิบัติพระธรรมฐานเมื่อ <c oughs> อยู่ที่นี่ก็ดีไปที่บ้านก็ดี ให้พยายามรักษากำลังความดีที่ทำได้ได้คือมโนมยิทธิแล้วก็ศึกษาในูทุริกาสูตรมีคัดเศษอยู่จิตคัดเศษร,รอมมูลตัวทั้งถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้าฟังไว้เรื่อยๆไม่ยามบ้างกับฟังไว้เจะสะกิดใจทีละน้อยๆน้อยถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าขั้นดโสดาบันไม่ได้ยางน้อยที่สดุด เราก็ดึงเอาสมบัติของมาโสดาบันมาไว้กับเราดีไม่ดีเราก็สามารถจะพุทธบาบยภูมิได้อย่างเด็ดขาดสำหรับพระโสดาบันในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของไม่ยากจริงๆขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงสังเกตดูคราวาสมัยพระพุทธเจ้าอย่างท่านวิสาขามาบาสิกา ท่านเป็นใบโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีท่านก็มีสภาพเป็นปกติพออายุสิบหกปีท่านก็แต่งงานยังไม่ถึงกับตัดสกายฤิธิได้เลยขาดเป็นเพียงว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าใบโสดาบันก็ดีพระสุธ,ธาคามีก็ดีมีปัญญาเล็กน้อยแล้วมีสมาธิเล,เล็กเล็กน้อยแต่ว่ามีศีลบริสุทธ แล้วสาหรับบุคคลที่มีความมั่นคงในพระไตรสนาคมเป็นประสดาบันก็ตัวอย่างท่านสุปาพุทธกธุิท่านสุปาพุทธกธุธิที่ท่านไม่สงสัยในคนพระไตรสนาคมจริงๆเคารพจริงๆมีความมั่นคงมากตอนที่ท่านจะเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระปู่มีพระภาคจะรายงานความเป็นประสดาบันของท่านพระอินมาทดลองบอกว่าสุปาพุทธะ เธอเป็นขอทานเธอเป็นคนจนแล้วก็เป็นโลกเรือนถ้าเธอพูดอย่างนี้แม้จะไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรนั่นก็คือว่าคิดไว้เธอต้งพูดเฉยๆไม่ตั้งใจก็ได้ขึ้นหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าถ้าทมไม่ใช่ประธรทมพ้าสงฆ์ไม่ใช่ประสงค์ ถ้าเพอเธอพูดเพียงสามคำแม่จะไม่่ังใจเราจะบันดาลให้เธอหายจากโรคเรือนจะบันดาลร่างกายให้สวยสดงงามสมบูรณ์แบบและให้เป็นมหาเศรษฐีท่านสุภาพุทธชีน้น้าพระอินทร์พระอินทร์ถอยจงถอยไปหาว่าเราจนแล้วเราจนแต่ทรัพย์สมบัติที่เป็นโลกีวิสัยแต่อริยทรัพย์ของเราสมบูรณ์แบบ นี่ความมั่นคงในพระไตรสนาคมต้องเป็นอย่างนี้ต้องมีกําลังใจมั่นคงจริงๆขึ้นชื่อว่าพระไตรสนาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราจะไม่ปรามาตดแต่ก็จงอย่าเลี้ยงนักบวทเลวที่ไม่เคารพองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าให้ดูตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นคราวาดในเมืองโกสัมพี เมื่อท่านนั้นหลายเ่านั่นดื้อด้านโดยพ่ายคำกระองค์สมเด็จพระสินสีพระก็ได้เจา้าทรงหลีกไปบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายที่เป็นครวัตไม่ยอมใส่บาตรให้พระพนั่งกินทั้งหมดพระพนั่งก็อดจะได้กินเฉพาะคนที่เป็นปุถุชนเท่านั้นก็เรื่ความว่าพระอริยเจา้าแม้จะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็จริงแหละแต่ทว่าจะไม่สนับสนุนคนเลวหรือพระเลว พระเลวหรือว่าคนเลวสำหรับคนเลวก็ช่างเขาเราไม่ได้เลี้ยงพระพระดีพระเลวนี่คารวะเลี้ยงคนเว้นพระเลวจะพระองค์ไหนคัดค้านคา,า,า,าสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาพระเจ้า,าบอกมีอย่างนี้เขาบอกไม่มีจะต้องทําได้อย่างนั้นเขาบอกทําไม่ได้สิ่งนี้เขาบอกว่าพระเจ้าตัดแต่ตว,วี่พระอรหันยืนยันรับรองอย่างพระไตรปิฎก ขาบอกว่าพระไตรปิฎกนี่เขียนขึ้นมาเองภายหลังท่านนักบวชประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุท่านไม่ควรจะให้กินอะไระเลยเพราก็มุ่งมาั่นาัดทำลายความดีของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สลายไปจากโลกนี่ก็ะรว่ความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรกก็ตื่นกันว่าอย่างน้อยเราจะย่ำเท้าตามพระโสดาบัน ถ้าโสดาบันมีจริยาอย่างไรเราจะทําอย่างนั้นเราจะได้เป็นประโสดาบันหรือไม่เป็นไม่สําคัญแล้วก็จงอย่าเมามันเข้าใจว่าเราเป็นประโสดาบันจงคิดไว้เสมอว่าถ้ายังไม่ตายหรือว่าตายแล้วยังไม่ถึงบรนิพานเพียงใดคําว่าพอดีพอทีรือว่าดีแล้วสําหรับเราต้องไม่มีกับเรา เตือนใจตามขั้นคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าว่าอัตนาโจทยาตานังซึ่งแปลว่าจงกล่าวโทษจทยความผิดตนเอง่าเสมอมองดูว่าเราอารมณ์มันชั่วตรงไหนบ้างยามวิตรอนความชั่วที่ตัวมีอยู่ให้สลายไปนี่ลำบร,รดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายควรจะทำอย่างนี้ ถ้ากําลังใจของเราดีขึ้นถ้าก้าวเข้าไปสู่พระสกิทธธาคามีมันหมายความว่าความโลภลดตัวลงการดิน้นรนเพื่อความร่ํารวยลดตัวลงมีจาคานุสติกรรมฐานมีความมั่นคงยิ่งขึ้นจาคานุสติกรรมฐานมาจะจิตคิดอยากจะให้ทานมากกว่าการไปเกียรติกายโลภในทรัพย์สินอย่างนี้แปรลมกับพระสกิทาคามี แล้วก็บรรเทาความโกรธความโกรธข็วพัศกิธาคาม,มียังมีอยู่แต่โกรธเบาโกรธช้าหายเร็วให้อภัยเร็วสํารัดได้ดความหลงนั้นพระสกิธาคาม,มีตัดลดความหลงลงไปมากคิดมีความเข้าใจในคําสั่งสอนของ์สมเด็จพระพุทมีพระภาคว่าชีวิตของเรามีความไม่เที่ยงชีวิตของเราเป็นความทุกข์มันตายเป็นลิสุด และตัร่างกายประเภทนี้ชีวิตประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเราที่ชุดเลอกอย่างเดียวว่าตายเมื่อไรขอไปนิพานเหมือนนั้นอารบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพูดไปไม้ก็ยันนานเกินไปสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ฟังเวลาเดึกๆวันนี้ก็ขอ,อยุติเพื่เพียงเท่านี้ข้อความสุขสวัสดิพิพฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี